คลองบางตาน้อยนะครับ น้องภูผาก็มาเล่นที่นี่ประจำเลย รถบรรทุกคันไหนครับ โอ้อันนี้เหรอ รถบรรทุกก็ดั้มกันเลย แล้วก็มาดั้มใส่ ไปเลยซิ่งแรง ชึกชักชึกชัก ใช่ไหมครับ โอเค
พ่อดู มันมีหมาตก
มีหิมะตกด้วย นี่คือแกนดี้ของน้องภูผานะครับ ภูผาชอบปราสาทบ้านหลังไหนมากครับ
แม่มาแกล้งพ่อทำไม
เจ้า นี่ภูผานี่นะ ไหนบ๊ายบายโชว์เพื่อนๆสิบ๊ายบาย
หกหมดแล้ว มองด้วย
อ้าว สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราพาน้องภูผามาเล่นทรายต่อจาก EP ที่แล้วนะครับ นี้เราอยู่กันที่ค่ายพระราม 6 นะครับ ถ้าเปิดใน GPS นะครับ ก็คือกระโจมไฟคลองบางตาน้อยนะครับ น้องภูผาก็มาเล่นที่นี่ประจำเลยนะครับ เนี่ยครับ ครับ
นี่
ว่าอะไร
รถบรรทุกดูดิ
รถบรรทุกคันไหนครับ
อันนี้
โอ้อันนี้เหรอ รถบรรทุก เพื่อนๆดู รถบรรทุกของน้องภูผาเนี่ยกำลังใส่ทรายแล้วก็จะขนไป ซิ่งแล้วนะครับ ไปแล้วขนไปซิ่งแล้วดำทราย ดำยังครับ ดำยัง รถบรรทุกก็ดำกันเลย แล้วก็มาดำใส่ ปราสาทนะครับ แล้วก็ดำใส่ปราสาทได้นะครับ เพื่อนๆดู น้องผาก็เตรียมจะดำแล้วดำแล้ว เพื่อนๆดู โอ้โหรถบรรทุกก็ดำไปหมดเลย อ้าว มีรถเกตอีก2คัน แล้วก็รถบรรทุกอีกคันหนึ่งนะครับ รถเกตคันใหญ่ก็มีนะครับ น้องภูผายังไม่ได้เอามาเล่นเลย ไปเลยซิ่งแรง ชึกชักชึกชัก นี่นะครับเราก็จะเป็นปลาดาว ปลาโลมานะครับ เพื่อนดู
พ่อรู้ลายของรถบรรทุกดิ
อ๋อจะมีลายทางด้วยนะครับลายล้อรถบรรทุกนะครับเพื่อนๆดู เต็มเลย เต็มเลยนะครับน้องผาก็กำลังเล่นอยู่ ไปแล้ว ยิงแรงเลย เดี๋ยว EP หน้าเราก็จะไปรีวิวการเล่นว่าวกันนะครับ แล้วก็ น้องผาก็ซื้อว่าวมาอันหนึ่งนะครับเป็น EP ถัดไปนะครับ ใช่ไหมครับ โอเค
ดู
ตักทรายครับ อุ้ยมีมดขึ้นบนปราสาทด้วยเพื่อนๆดูนี่ มดขึ้นไปบนปราสาท นี่ไงลงไปแล้วมดตัวน้อยตัวนี้ ลงไปแล้วนะครับนั่นมดวิ่งไปแล้ววิ่งหนีแล้ว มดวิ่งหนีแล้วจะไปทำร้ายมันปล่อยมัน โอเค ป่าก็กำลังตักทรายอยู่นะครับ ตักทรายมาใส่บนปราสาทเลย เฮ้ยตักทรายใส่บนปราสาทได้ยังไงเนี่ย
ใส่บน มันมีหมาตก
มีหิมะตกไหม ไหนทำยังไงหิมะตก
มี
อ่ะนั่งลงไปเลยนั่งขัดสมาธิเลยโอเค นั่งขัดสมาธิได้ค่ะเถิบเข้ามาอีกเถิบเข้ามาได้ค่ะ เถิบเข้ามาอีกได้เถิบเข้ามาตรงนี้
มาเสร็จแล้วมันเสิร์ฟแล้ว
ตรงนี้อ่ะพ่อปัดให้อ่ะเถิบเข้ามาได้ค่ะ โอเค เราก็กำลังตักทรายเล่นกันอยู่นะครับ เพื่อนๆดู น้องภูผาก็มีรถแกนดี้ด้วยนี่คือแกนดี้ของน้องภูผานะครับ โอ้ได้สร้างเป็น เมืองเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นเมือง ตรงกลางก็จะเป็นเมืองพระราชาใช่ไหม แล้วก็เป็นเมืองประชาชนใช่ไหมคะ ใช่เมืองประชาชนไหม ภูผาชอบปราสาทบ้านหลังไหนมากที่สุดครับ ชอบหลังไหน
หลังนี้
อ๋อหลังนี้มันดีไหมครับ โอ้คุณแม่เก็บหอยมาเต็มเลย เอาแล้ว อ้าวมีเปลือกหอยเต็มเลย
เดี๋ยวแม่เอาไปคืน โอเคไหม
อ้าวภูผาไม่ชอบหอยเหรอครับ
คุณแม่ไม่รู้นี่
เอาไว้ใกล้ๆก็ได้เอาไว้ข้างๆได้ได้ไหม
เอาน้ำป่ะแม่ไปเอาน้ำให้
ได้ไหมคะ
เอาน้ำ
ภูผาก็ตักทรายไปเลยนะครับ โอ้พระเจ้านี่ภูผานี่นะ ไหนบ๊ายบายโชว์เพื่อนๆสิบ๊ายบาย ของภูผาก็เล่นทรายสนุกเลยนะครับ โอ้มีน้ำมาให้ด้วย โอ้ my god ภูผาก็ตักน้ำแล้วนะครับ เอาทรายใส่ไปแล้ว ผาเอาทรายใส่ไปแล้วครับเพื่อนๆดู
เต็มยาง ทรายเต็มน้ำหรือยังลูก
ไปเลย
Flies in the buttermilk shoe fly shoe. Flies in the buttermilk shoe fly shoe.
เลยนะครับ
Flies in the buttermilk shoe fly shoe. Skip to my loo, my darling.
เอาอะไรอีกครับ
Ooh, ooh. Cats in the cream jar, ooh, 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 cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Skip to my loo, my darling.
Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Cows in the pasture, moo, moo, moo. Cows in the pasture, moo, moo, moo.
โอ้โห
Cows in the pasture, moo, moo, moo.
ตักทรายชุด ใหม่เหรอครับ
Skip to my loo, my darling.
Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.
ดอกไม้มาด้วยนะครับเพื่อนๆดูนี่
Little red wagon painted blue. Little red wagon painted blue. Little red wagon painted blue. Skip to my loo, my darling.
Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Off to Texas 2 by 2. Off to Texas 2 by 2. Off to Texas 2 by 2. Skip to my loo, my darling.
Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Lost my partner, what'll I do?
หกหมดแล้ ว
Lost my partner, what'll I do? Lost my partner, what'll I do?
ทรายเต็มหรือยัง
Skip to my loo, my darling.
Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Found my partner, love is true.
ให้ใจดู
Found my partner, love is
เหลือง
อะไรนะครับ
true. Found my partner, love is true.
ไหน
Skip to my loo, my darling.
โอเค
Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.
โอเค
จะตกไหม
เหมือนโจ๊กเลย ค่ะบ๊ายบายเพื่อนๆเลยแล้วเจอกันใหม่นะครับ ค่ะครับ มองด้วย เฮ้